อุ้ย มาพี่น้องครับ มื้อนี้เมนูตามที่เห็นพี่น้อง ซั่วเล็บมือนางพี่น้อง อุ้ย กำลังสิทรงเครื่องนะพี่น้องเด้อ ได้ข้าวปุ้นมาใส่ครับ กับนี่ครับพี่น้อง โอ้ น้ำยำน้ำจิ้มเฮากำลังการแฮงครับ โอ้ ตวงๆ ใส่องค์ประกอบพี่น้อง มาครับ มากินข้าวแลงนำครูตั๋วเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มา โอ้ สีสันเป็นตาโหน่งคัก หอมปลาแดกหุยๆ พี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันครับ ขออนุญาตส่งให้เข้ากันจักหน่อยพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายแฟนคลับ FC ยายพี่สู่คู่สู่คนครับ นี่ครับ มากินข้าวแลงกับครูตั๋วครับ มื้อนี้กับเมนู นี่ครับ โอ้
เมนูอะไรคะพ่อ
ยำตีนไก่พี่น้องนี่ หรือว่าเรียกทับศัพท์ภาษานะครับ พื้นบ้านม่วนๆ ว่ายำเล็บมือนางพี่น้อง เอ้า
ใช่ค่ะ
ได้หยังทั้งนั้น น้องมีสุขแชนแนลได้อะไรครับ
ได้ขนมจีน
โอ้ เพิ่นได้ขนมจีนเนาะ <laughs> น้ำยากะทิพี่น้อง โอเคครับ วันนี้มา ซั่ว เอา บ่บอกหลายอย่างพี่น้อง ซั่วขนมจีนใส่นี่เด้อ ซั่วตีนไก่ใส่นี่ครับ
Meesookfamily กับ
อ๋อ จ้า มา ชิม ชนแก้ว ชิม <laughs> เอาพี่น้อง มา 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 แซ่บๆ กับครูตั๋วครับผม
ทำไมวันนี้ไม่มี Meesookfamily
ลืมเลย ไม่เป็นไร ท่านผู้ชมรู้แล้วว่า มื้อนี้มากับน้องมีสุขแชนแนลนะครับ หรือ Meesookfamily พี่น้อง โอ้
โอ้ย
จับๆ คือเก่าแล้วพี่น้องนะ ถึงไหม เห็นไหม โอ้ ตอนใหญ่ๆ เด้อพี่น้องนะ
จัดหวาน
จวดจัดกันเลยครับ แม่น ผักสลัดเด้อพี่น้องเด้อ
ขอปลาทูหน่อย
นี่ครับ อยากให้พี่น้องลองซิมเบิ่ง เปลี่ยนช้อนได้บ่ฮะ ช้อนนี้บ่ถนัดปานใด ผมขอเปลี่ยนช้อนพี่น้อง มื้อนี้แม่ครัวตุกกี้ก็ครับ มาพี่น้องมา ไม่กินเลย ชิม พ่อขอชิมหน่อย
อะไร
อ๋อ นั่นจะเป็นขนมจีนน้ำยา
น้ำยากะทิอร่อยมาก จริง
ลองนี้กับแดดไหม
ฮะ
ลองไหม
ไม่เอาอะ
ไม่เผ็ด มันย่านเผ็ดเดี๋ยวหน่อย
วันนี้ไม่แล้วนะคะ
พี่น้อง มาครับ ตำใส่บักถั่วได้พี่น้องนะ ข้างในนี่ครับ บักพริกแห้งอย่างนี้พี่น้อง
อ่ะ ตรา
ขอบคุณค่ะ พี่น้อง แม่ครัวตุกกี้จัดให้เรา ขอประทานอภัยมื้อนี้ครับ ฝนตก ตกแฮงจังหน่อย ยุงออกสิหลายได้อพี่น้องเนาะ ก็เลยขอกินข้างในครับมื้อนี้นะครับ ปกติกินข้างนอกละ
เอากินข้างนอกอะไร เรากินข้างในทุกวัน เรากินข้างในทุกวัน ทำไมบอกกินข้างนอกอะ
ไม่ บอกท่านผู้ชมว่า ถ้าเกิดฝนไม่ตก เพื่อนเริ่มมีกำลังมีคำถามพี่น้อง สิปล่อยหนึ่งอ่ะ โอ้ อัศจรรย์ครับ มื้อนี้เฮ็ดถืกสูตรพี่น้อง ใจอยากหัวคักสักครั้งก่อน สิเว้า <laughs> เรียกว่า เอาตีนไก่ไปต้มแหม <laughs> แม่ค้าไปซื้อมื้อนี้เขาบอก เฮ้ย ต้มไม่ได้ ว่าซั่นว่า แช่โซดาใช่ไหม เสียแผนเลยพี่น้องมา เราได้แก้มือได้สำเร็จพี่น้อง เอาอะไร
น้ำค่ะ
น้ำครับ น้ำ แซ่บพี่น้อง มา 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 เรียบพี่น้อง เส้นอยู่ล่างยังนะครับมื้อนี้ โอ้ เป็นไงบ้าง มาตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวบังหน้า ผักสลัดแซ่บๆ พี่น้อง ได้มาจากตลาดครับ
อร่อยมากค่ะ
หยิบไปทางไหนก็มีแต่ตีนนะพี่น้องนะ มันนะ มา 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 พี่น้องมา
เอื้อมไม่
ซดน้ำพี่น้อง
เดี๋ยวหนูขอมาแป๊บนึงนะ
โอ้ พี่น้อง อัศจรรย์ครับ บักพริกแห้ง โอ้ ได้ใจเนี่ย
มาแล้ว ไปหาแม่
ไปไหนมา
ไปหาแม่มา
ครับ ตั้งใจกินบอกท่านผู้ชมดูเราอยู่ อย่าเดินบ่อย อย่าเดินไปเดินมา ภาษาเรื่องไงเพื่อน เขาท่า ตรงแห้งครับ
อยากกินน้ำยากะทิ
ก็ตามลูก น้องย่อ ถนัดไหมนั่นแหละ มองกล้องด้วย ให้ท่านผู้ชม
พ่อหนูปวดฉี่อ่ะ ปวดฉี่
ไปเดี๋ยวไป ขอแก้เผ็ดจังหน่อยพี่น้องโอ้ ขอประทานอภัยพี่น้องมา โอ้ยอัศจรรย์นะครับ น้ำยำ อัศจรรย์พี่น้อง สะใจยัง หาขนมจีนมาพอพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ลองชิมมองไม่สุกครับ
หิว
มาพี่น้องมา น้ำมันปลาแดกนัวแห้ง เอาให้หมดนะลูกนะ นัวหน่อยไหมลูก
อร่อย
ตวงครับ ตีนไก่อวบแห้งหูสูตรแล้วมันพี่น้องนะอย่าหลงต้มคือผมนะ แต่มันกลางนะครับ
ยังมี ปลาทูด้วยนะคะ
ฟิน น้ำมันเลยพี่น้องยังฟินครับ โอ้ <laughs> คมใจเลยว่ะเอา อย่าแพ้พ่อนะ นี่ใครจะหมดก่อนกัน
พ่อเยอะขนาดนั้นพ่อกินไม่หมดหรอก
กินแข่งกัน โอ้ สะใจพี่น้องอะ มา มา มาครับ มา ผู้ใดเพิ่งเข้ามาเบิ่งครับ โอ้ ขาดไปอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ บักกะถินห้วย แล้วมีบักกะถินห้วยลงเนี่ย โอ้ย มา สู้ไหม
สู้
ไก่เนี่ย โอ้ย ได้ใจให้มันอ่ะ ขออยากเช็ดมือจังไหมพี่น้อง มา โอ้ย โอ้ กินหอดเปรี้ยวไหมพี่น้อง ทุกคนทุกคนเลยเนาะ พี่น้อง ซดน้ำเนี่ย ขออนุญาตบาดคำพี่น้อง แฮงเผ็ดแฮงแซ่บเพิ่นว่า น้ำยำนี่มันจะมีกระเทียมดองแล้วนะครับ
อะไรนะแม่
มาครับ มา มา มา
ไม่ถึง
เอาไปนี่ <laughs> กองโจะใส่ได้พี่น้อง เล็กน้อยแซ่บคัก อร่อยไหมของหนู โอ้ น้ำตาเริ่มไหลแล้วพี่น้อง โอ้ จะสลอดเด้อกับบักพริก บักพริกแห้งเนาะ โอ้ ปากสั่นแล้ว ปากสั่นแล้ว ช่วงสิบ่หมดแล้วพี่น้องนะ อันนี้ข้ามมัด อู้ย แซ่บคักพี่น้อง โอ้ เมนูนี้ต้องจัดอีกเด้อ
เผ็ด
เอาพี่น้อง เอา เดี๋ยวคำ
พ่อจ๋า หนูไม่ไหวแล้ว
มาลาท่านผู้ชมก่อนเร็ว มา มา เอาพี่น้อง เอาน้ำจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ <laughs> โอ้ แซ่บครับพี่น้อง เอาน้ำไหม น้ำไหมคะ โอ้ น้ำหูน้ำตาพี่น้อง โอ้ เข้าท่าครับ โอ้ แซ่บคัก สมกับคิดอยากอยู่มื้อนี้ เมนูที่รอคอย กับมื้อนี้กลับมา กลับฟอร์มมาแก้ตัวเลยพี่น้องครับ ยำตีนไก่พี่น้อง โอ้ย นี่เนาะ มื้อนั้นลงไปลวกเสร็จแล้ว เพิ่นกะเละตุ้มเป๊ะเลยพี่น้อง เอ้า มื้อนี้ก็ครูตั๋วขอขอบคุณ ขอบคุณ ครูตั๋วขอขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติครับ เข้ามารับชมนะครับ ช่องครัวคุณตั๋วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เผ็ด ครูตั๋วกะขอส่งความสุขไปสู่หัวสู่เฮียนเก่าเด้อพี่น้องเด้อ กะฝากความฮักความคิดถึงนะครับ เป็นกำลังใจทุกคู่ทุกคนคือเก่าครับ พบกับครูตั๋วกับช่องครัวคุณตั๋วกับน้องมีสุขชา
แนลแฟมิลี่
ครับ ได้ใหม่นะ โอกาสหน้านะครับพี่น้องเด้อ จั่งค่อยมาพ้อกันกินของแซ่บๆกันได้ใหม่ครับ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ค่ะ